คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมหลายๆคนก็รอคอยนะครับผมที่จะมาฟังสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ที่แล้วกันนะครับผมก็พอดีว่าเรตติ้งเนี่ยเพิ่งสรุปมาจนครบนะครับผมในวันนี้เพราะว่ามันหยุดมาหลายวันนะครับผมเป็นเทศกาลสงกรานต์นั่นเองเรตติ้งก็เลยไม่ได้ออกนะครับวันนี้ก็เรตติ้งออกจนครบแล้วนะครับผมก็มาได้แล้วสิบอันดับนะครับวันนี้ก็ครบสิบอันดับแล้วครับอ่ะโอเคครับต้องบอกก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเป็นสัปดาห์ของวันที่แปดนะครับผมวันจันทร์ที่แปดจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสี่เมษายนนะครับข้อมูลทั้งหมดนะครับผมที่ผมนำมานะครับผมก็มาจากอ่า ไอ จี เค อ่า ไอ จี กลิ้ง ดอท ออฟฟิเชียล นะครับผมแล้วก็ Twitter หนูมายาแอนหนูหลันล้าหรืออยู่มายาดราม่านะครับผมส่วนภาพประกอบของทางช่องเจ็ดสีเนี่ยก็ตามเพจของช่องเจ็ดสีนั่นเองนะครับผม ไอ จี กลิ้ง ดอท ออฟฟิเชียล นะครับผมเป็น ไอ จี ที่สรุปเรตติ้งของทางช่องสามนะครับส่วนหนูมายาแอนหนูลันล้าที่เป็น Twitter เนี่ยเขาจะสรุปเรตติ้งของทุกๆรายการเกมโชว์นะครับแล้วก็ทั้งช่องเจ็ดช่องสามทุกๆช่องเลยนะครับผมก็จะคัดนะครับผมจากอันดับที่สูงที่สุดนะครับผมเป็นเรตติ้งที่สูงที่สุดของสิบอันดับนะครับผมเอามาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปฟังเรตติ้งทั้งสิบอันดับกันเลยดีกว่านะครับอันดับที่สิบนะครับผมเป็นละครของทางช่องสามนะครับผมเรื่องวัยแสบสาแหรกขาดนะครับผมเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับอันดับที่เก้านะครับผมตอนนี้เป็นกระแสในโซเชียลอย่างมากนะครับผมแต่เรตติ้งเนี่ยอ่ามันจะไปชนกับละครช่องอื่นซึ่งทำให้เรตติ้งเนี่ยอาจจะไม่สูงมากแต่โลกโซเชียลเนี่ยพูดถึงเยอะมากนั่นคือเรื่องหัวใจศิลานะครับเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับผมอยู่ที่อันดับเก้าครับอันดับที่แปดนะครับผมเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับผมนั่นก็คือเรื่องหีบหลอนซ่อนวิญญาณนะครับอันดับที่เจ็ดนะครับผมเป็นละครเย็นของทางช่องเจ็ดสีนะครับผมนั่นก็คือเรื่องปีศาจหรรษานะครับอันดับที่หกนะครับผมเป็นละครเย็นของทางช่องวันนะครับผมนั่นก็คือเรื่องสาวน้อยร้อยล้านวิวนะครับเรตติ้งอยู่ที่ สามจุดเก้า ครับอันดับที่ห้าครับผมละครเรื่องรักจังเอยครับเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดสี่ ครับอันดับที่สี่นะครับผมเป็นละครของทางช่องเจ็ดสีนะครับผมก็คือเรื่องไฟหิมะครับเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดหก ครับอันดับที่สามนะครับผมล่วงมาจากอันดับที่สองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเรื่องหลงเงาจันทร์ครับเรตติ้งอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ครับอันดับที่สองนะครับผมขึ้นมาจากอันดับที่สามและขึ้นมาอยู่อันดับที่สองนั่นคือเพลงรักเพลงปืนนะครับผมเรตติ้งอยู่ที่ หกจุดสอง นะครับและเรตติ้งอันดับที่หนึ่งนะครับผมประจำสัปดาห์นี้นะครับผมได้แก่กงกรรมครับเรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นะครับผมโอ้เป็นเรตติ้งที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับและกงกรรมเนี่ยเรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ทั้งวันจันทร์และวันอังคารทั้งสองวันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ากงกรรมเนี่ยครองอันดับที่หนึ่งได้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับผมสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่ากงกรรมเนี่ยเขาก็เหมือนจะแบบใกล้จบแล้วนะครับผมเป็นละครที่แบบเข้มข้นเป็นละครแบบออกแนวชีวิตหน่อยนะครับเข้มข้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยบอกว่าโอ๊ยไม่ค่อยอยากให้เด็กดูเลยเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบเกี่ยวอ่าคติประจำเออแบบแบบเหมือนแบบเป็นคติสอนอะสติคติสอนใจคนได้นะเรื่องนี้นะผมดูแล้วผมยังรู้สึกแบบเออเรื่องนี้เนี่ยมันสอนดีเหมือนกันนะในหลายๆข้อคิดนะครับก็เรตติ้งสูงนะครับผมด้วยเนื้อหานะครับผมและเราต้องมาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยกงกรรมเนี่ยจะยัง ครองอันดับที่หนึ่งได้หรือไม่หรือว่าเพลงรักเพลงปืนเนี่ยจะแซงขึ้นมาได้นะครับผมเราต้องมาลุ้นกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปเรตติ้งกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมว่าสิบอันดับมีอะไรบ้างนะครับอันดับที่สิบครับผมวัยแสบสาแหรกขาดนะครับผมเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ครับอันดับเก้าครับผมหัวใจศิลาครับเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ครับอันดับที่แปดครับผมหีบหลอนซ่อนวิญญาณครับเรตติ้งอยู่ที่ สองจุดสอง ครับอันดับที่เจ็ดครับผมปีศาจหรรษาครับเรตติ้งอยู่ที่ สามจุดสาม ครับอันดับที่หกครับผมสาวน้อยร้อยล้านวิวนะครับเรตติ้งอยู่ที่ สามจุดเก้า ครับอันดับที่ห้าครับผมรักจังเอยครับเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดสี่ ครับอันดับที่สี่ครับผมเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดหก นั่นคือไฟหิมะนั่นเองนะครับอันดับที่สามนะครับผมหลงเงาจันทร์ครับเรตติ้งอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ครับอันดับที่สองครับเพลงรักเพลงปืนครับผมเรตติ้งอยู่ที่ หกจุดสอง ครับและอันดับที่หนึ่งครับกงกรรมนะครับเรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นั่นเองนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องกงกรรมนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรตติ้งจะสูงนิดนึงเพราะว่ามันเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับผมมันใกล้ที่จะจบแล้วไงเรื่องราวมันก็เข้มข้นสักนิดนึงนะครับผมเรตติ้งมันก็กำลังจะแบบตอนนี้เนี่ยก็กำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเราก็มาลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะยังคงอยู่หรือจะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะลดลงนะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันแล้วกันนะฮะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมการสรุปเรตติ้งเนี่ยอาจจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยไม่พอใจแฟนคลับละครช่องไหนเนี่ยอาจจะไม่พอใจนะครับผมก็คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับผมก็ใจเย็นนะฮะแล้วก็แฮชแท็กกันใครอยู่ทีมไหนทีมละครช่องไหนทีมละครเรื่องไหนนะครับผมลองแฮชแท็กกันดูนะครับผมแชร์ความคิดเห็นกันดูนะฮะโอเคครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมการสรุปเรตติ้งนะครับผมตอนนี้ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก